พระในตำนานนะครับเอาไว้ดู เป็นองค์ครูองค์เปรียบเทียบ มหาได้เก่าแบบนี้ ถ้าไม่เก่าแบบนี้ก็ไม่น่าจะทันยุคสมเด็จโตสร้างนะครับ ความเก่ามวลสาร ผิวพระ ความเหี่ยวหด ยุบย่น ความเป็นธรรมชาติ หนึกนุ่มมันมีน้ำมันตังอิ้ว พระสมเด็จจะมีประมาณนี้ ถ้าไม่มีก็ไม่เข้าตำราครับ ถ้าแห้งด้านๆก็ <laughs> ไม่น่าจะใช่แต่แห้งด้านๆพระสมเด็จ เนื้อแกร่งเนื้ออะไรก็จะขึ้นมันเงา มีมันมีเงาความเก่าขึ้นมันนะครับ พุทธศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์แต่ละพิมพ์แต่ละทรงจะมีความเป็นธรรมชาติ ความสวยงามมนต์ขลังของความเก่าท่านจะสัมผัสได้ ท่านจะเห็นเส้นซุ้มที่มีลักษณะ ยุบ ย่นหดเหี่ยวพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูม มีเส้นแซมด้วย อันนี้ ลองศึกษาตำราอาจารย์เตรียมประวายนะครับ ลักษณะเส้นซุ้มพระแบบนี้ พิมพ์พระแบบนี้เนื้อหามวลสารนะครับ เป็นพระยุค แรกๆมีความสวยงาม มีพุทธศิลป์เป็นเอกลักษณ์ ความเก่า ครับเม็ดมวลสารอันนี้เห็นเม็ดสีเขียวตรงเส้นซุ้มเม็ดหนึ่ง อันนี้ไม่มีกล้องขยาย 1,600 เท่า ก็จะเห็นความเก่าชัดเจนกว่านี้อันนี้ก็เก่า อย่างนี้ก็ ถ้าคนที่ส่องพระเยอะๆสมเด็จ เห็นแค่นี้ก็พอแล้วครับ ถ้าผิวพระลักษณะแบบนี้ แค่นี้ก็หายากแล้วครับ อันนี้ด้านหน้าครับ ดูความเก่าความขึ้นมัน นี่ผ้าเก่าเก็บนะครับ ความเก่าขึ้นมัน หนึกนุ่มนี่เขาเรียกหนึกนุ่มนะครับ คือบางคน เห็นหลายๆคลิปก็ พระเนื้อแกร่งแห้งก็บอกหนึกนุ่มนะฮะ <laughs> คือไม่มีน้ำมันตังอิ้วก็บอกหนึกนุ่มมันหนึกนุ่มตรงไหน คำว่าหนึกนุ่มก็ต้องดู มีน้ำมันตังอิ้วมีความฉ่ำ มีความขึ้นมันนะฮะ ความเก่า ลึกซึ้งเนื้อหามวลสาร บางองค์เส้นซุ้มยังไม่ยุบเลยฮะ เนื้อปูนยังขาวเนียน พระเก่าสมเด็จขั้นต่ำ150 ปี ไม่ถึงแน่นอนอายุครับ เส้นซุ้มยังแข็ง คือพระถ้าเนื้อแกร่ง ก็จะมีแตกลายงาบ้าง จะมีความเก่ามีการงอกของผิว ที่ผมศึกษาเชิงเปรียบเทียบมีพระหลายองค์ผมมีพระ แต่ผมยังไม่เปิดเผยอีกหลายองค์ ที่กำหนดอายุได้จากองค์เปรียบเทียบนะครับ คือจะมีพระองค์ครู ที่เป็นกุญแจ เปรียบเทียบนะ วัดบางขุนพรหมวัดเกศชโยวัดระฆังนะ แต่ผมยังไม่เปิดเผย เป็นพระ ไขความลับ ให้กำหนดอายุได้ระดับหนึ่งคือเป็นองค์เปรียบเทียบว่าพระทันยุคประมาณนี้จะเนื้อหามวลประมาณนี้ขั้นต่ำ คือผิวพระ ลักษณะความเก่าอะไรประมาณนี้ พระเนื้อแกร่งเนื้อหนึบนุ่มเนื้อกายศาสตร์อะไรประมาณนี้จะมีลักษณะประมาณไหน150 ปีที่ทันยุค คือตามตำราทั้งมวลสาร คือดูมวลสารดูตามตำราดูพิมพ์ทรง แล้วก็ดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผิวพระ เราก็จะรู้ได้นะ ศึกษาเชิงเปรียบเทียบ เราก็จะเห็นพระที่เก่าที่สุด เก่าที่สุดไม่ใช่เก่าจากการ ไปทอดไปตากแดดไปอบไปอะไรนะ เร่งปฏิกิริยามันก็ไม่เป็นธรรมชาติดูออกพระอบก็จะมีคนทำคลิปอยู่ให้เห็นนะที่ทดลองเส้นซุ้มก็จะสีไม่เท่ากันกับผิวพระ พระที่อยู่สูงหน่อยเส้นซุ้มสูงก็จะเป็นสีเข้มๆนะพระอบจะธรรมชาตินะถ้าคนส่องพระเยอะๆก็จะรู้ว่าพระเก่าธรรมชาติเป็นยังไง พระที่ทำไม่ได้นะที่เร่งให้เก่าฮะ ถ้าเก่าธรรมชาติมันจะมีความ ให้เห็นเนี่ยอย่างพระองค์นี้ก็ดูหลังพระ รอยยุบย่นรอยเหี่ยวรอยเป็นธรรมชาติ ของเนื้อมวลสารพระ ขึ้นมันยุบย่น หลังไม่เรียบเห็นไหม ด้านข้างก็จะมีรอยแตก รอยขอบตัด เป็นพระในตำนาน ท่านจะเห็นความเก่าเป็นธรรมชาติ เอาไว้ศึกษาเปรียบเทียบเอาไว้เป็นองค์เปรียบเทียบดูนะครับ ว่าพระที่เก่าเกิน150 ปี ที่น่าจะทันสมเด็จโตสร้าง ควรจะเก่าระดับไหน ที่ทำเร่งด้วยระยะเวลาสั้นไม่ได้ ทำเลียนแบบไม่ได้ คือความเก่า แต่มวลสารอาจจะเลียนแบบได้นะใส่เม็ดสีนู่นสีนี้มันหาได้ แต่ความเก่าเร่งไม่ได้ พระอบพระทอดพระ มี108อย่างฮะตากแดดฝังดิน พระฝีมือพระพยายามทำให้เลียนแบบให้ทันให้เก่า แต่มันจะเป็นเก่าแบบ ดูได้ฮะเก่าที่เร่ง เวลา ยังไงก็ไม่เหมือน การเวลาที่เปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติขององค์พระ ยิ่งส่องด้วยกล้อง 1,600 เท่าก็จะเห็นผิวพระที่มี การงอกของแคลไซต์ขึ้นมา ผิวจะไม่เรียบจะเห็นแคลไซต์ที่หนาขึ้นเนี่ยชัดเจน เพราะศึกษาจึงเปรียบเทียบแล้ว ส่องแบบเปรียบเทียบพระหลายๆองค์ พระที่ไม่ทันยุคพระที่ทันยุค ผิวจะต่างกันแน่นอน อันนี้ไว้ศึกษาเชิงเปรียบเทียบนะ เอาไว้ดู เปรียบเทียบไว้ศึกษาสำหรับผู้ที่ศรัทธาในพระสมเด็จโตจริงๆที่อยากหาพระที่ทันยุค